เจ็ดลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ หนาคุ้มเหนียวยังไงดูนะครับลักษณะการโค้งงอขว้างแรง
New Library presents the next era of modern trailer sounds. The new gold standard. In your face, cutting edge, ready to use.
เก้าหกเจ็ดลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ออมกล้องครับผ่านครับ E เก้าหกแปดลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ผ่านครับ E เก้าหกเก้าลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ผ่านครับ E เก้าเจ็ดศูนย์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ผ่านครับเก้าเจ็ดหนึ่งลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ โอเคหมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปสอนขว้างกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ
ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงคว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง